บายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป๋องป้ายห่างไรพี่น้องพบกับเขาอีกแล้วพี่น้องสองคิดปากไหลบ่ได้พอนาพอตากระดดเมอร์นีโพโวอยู่นี้พี่น้องหาดล้วงพี่น้องนั่นเองพี่น้องเมืรอนี้กระซิบเป็นยางเลาะตลาดอ่หน่อยหาดล้วงแน่นอนพี่น้องแน่เมืรอนี้กระตงเสีย่างไปยิ้มมุนเบิ่งกวนพี่น้องบ่ได้มาโดนพี่น้องไป มาเล่นกอลงกายใน้งนังเนาะเดี๋ยวปูฟางกุสาว,ม,วมันก็จะเล่นแล้วก็มังกายะลดนะห่วงหรือ่าอเดินหาดล้วงโดยตรงพี่น้องอ็กซ์ซหาเมือพี่น้องกะบุดหาดล้วงแล้วพี่น้องค <c oughs> อห <c oughs> นะ้า <c oughs> พอตากันคือเกาพี่น้องไปเบิ่งสะฮานทีไปก่อนพี่น้องว่ <c oughs> าสิย่างเลาะไปทางไหน ตอนนี้ก็นคนเนาะคนทางต่างกว่าเห็นเนาะพี่น้องเออเขามาเบิ้งมาเทียออย่ยว,นวเนาะคืว่างเนาะมาีเมารถมาโดยตรงเด้พี่น้องเ <c oughs> ลยมันรถถ่วะเนาะจอดเปลี่ยนฟังส่งด่านพี่น้องรถถ่วะฟาร์กนี้ฟังขั้ว,วแล้วก็ฟังสายพี่น้องแล้วก็กายายาอยู่กลางกลางพี่น้งนอง เยี่ยมประหะกันเนาะพี่น้นองเนาะเอาโบ๊ทมนพี่น้องเนจอดเอาไปเนาะยางเดินข่านล่วงไปข้างในกันดีกวโอ้งามลายพี่น้องอุ้ยแกดบันทึกเมื่อไรเจ๋อเจ๋อีบอกยังตอนนี้เพิ่นักงานขายยังแรงพี่น้นองเขาเป็นโม่ๆแล้วก็กรักแรงเลยพี่น้อง ที่ไอคนรอไอหุ่นฉับปานเลยมารอะไรยังเนี่ยมป้อมมาข้ามป้อมพี่น้องทอมป้อมยุนี่น้องซีมาข้ามป้อมพี่นอ้องแล้วก็มาข้ามโค้งเาพี่นอ้องโคง้ง,โงละ1,000กิบ1,000กีบวะเนี่ย1,000กิบเดียวมองเรามาแต่งมองยังเขาตัวนี้เลยเนาะมามาเจอกันพอดีพี่น้อง ดอโมักม่วงนี่เป็นมักม่วงมันบ่จังไหนสมบวานจัดไปอันหนึ่งหน่วยหนึ่งจัดไปหน่วยหนึ่งตันนี้ก็จะเป็นต่างประเทศเนาะฝรั่งประเทศไทยเนาะแล้วก็จะเป็นพวกเกาหลีเนาะเขามาไล่เนาะพี่น้อหนึ่ง ยากคืเอเขาไปเลาะมิ้นทั้งไงกันหนึ่งหนวดถั่วถั่วเนาะเขี่ยมกราบที่พักกันเนาะเป็นกระสีเร็ทรว์ตะลั่ง,งพี่น้องเอ้ทางศาลเลยเนาะต้องใส่เงินกีบลาวพี่น้องนี่เงินกีบลาวพี่น้องเอ้ยง่ <c oughs> <c oughs> ายจ้ะไอ้คารอเนาะจัดไปพี่น้องเขาเอาใบใบหนึ่งพี่น้องใบแดงๆเนะาะเขาสิได้มาเป็นใบสีฟ้าพี่น้องลายใบพี่น้อง ลับไปบอกจากนี้เขาก็ไปหอกันถือเกาอยู่ด้านหลังพี่น้องไปแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บกินเนื้อไอ้คนณล้อกันเนาะเราดีใจเนาะซื้อแล้วเนาะต้องกินเนาะพี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บเอายังบี้ไปกินอยู่พี่น้าะส้มหวานนัวส้ม เอากระซิมาเจอพวกตังชาติเนาะที่เป็นพวกเกาหลีเนาะเด็กครัวพี่กับเราลาวได้เห็นว่าสบายดีาสันเห็นว่าเน๊อเห็นว่าเนาะอย่างเลี้ยวล้งมึงอีกพี่น้องสบายดีเห็นว่าเออมาเมืองลาวเพิ่นก็บเราลาวได้เลยพี่น้อง ตอนนี้กันตะเวนขอยข้ามยามแหลงเนาะตะเวนตุกดินเดีพี่น้องเนาะไปยู่พืนน้ำพี่น้องเอาื้นขี้ดินเนาะเมแกยกันไปอูรูเนี้ยกินเนาะกบที่ทักกันแล้วพี่น้อง ัวนี้คือจุดเด่นของนักขอลวงนี่กันเนาะพี่น้องครับปัะตูใส่เนาะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้เนาะคือเป็นบอลที่สวยงามที่สุดเนาะพี่น้องบอลที่สวยงามที่สุดอีกแห้งหนึ่งพี่น้องอีกบอลของเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะบอลที่สวยงามแล้วก็บอลศักดิ์สิิทธ์เนาะพี่น้องคือจุดนี้นี่เองพี่น้องเนาะักขอลวงนี่เองพี่น้องนี่ แล้วก็สิมีนกแน่นอนนกนี่ก็บรับบนอนนอะแรงแล้วเนาะนั่นค้างอยู่นั่นนี่น้อเนาะพร้อมพับบุญเนาะกับป้อยใดพี่น้องนี่กันมาเจอว่า ก็ในกาเอาในยางเข้ามาโซนด้านในนอนจานนองนกันบ่ตอนนี้กำลังซีเริ่มเขาโซนอันมี้โซนด้านหน้าเนาะกำลังเขาไปโซนด้านในแล้วพี่น้องยางเข้าไปเบิรงบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเพราะวบทได้ ơi, มาโดนเติมพี so people people though, so so ่น well. so ้องหัดล like ้วนเลยก็ไกลได้เมื่มื่เดือนนี้เลยพี่น้องเลยเมื่เดือนนี้นี่เป็นเขาบุญหัดล้วนแล้วพี่น้องเมื่เดือนนี้ไปจะสิคักพี่น้องตอนนี้เนาะมันนอนไม่ได้จากมุ่งพี่น้องมันจะจ่าพี่น้องมันจะสิปิดแล้วเนาะบอกให้เขาไปในวงในเนาะพี่น้อง เดินอยู่นอกได้เนาะพี่นน้องๆอย่างออกมือบรรจะขาดไปเน้องย่างออกมือเนาะเกาหลีพี่น้องเออเกาหลีที่มานลายกว่าเนาะมันส่สนหลังเนี่ยหลังจานหอมมาส่วนหลังมาส่วนหล่ก็มันกว่าเกาหลีพี่น้องลายพี่น้องจะจะเป็นเกาหลีบ่าสิต่างประเทศนี่ยพี่น้อง โซลายจะเป็นน้อนพี่น้องเนาะไปอีเนะบึ้งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศคอยคำยำแลงกับว่าแม่เนาะวันนี้รู้สึกแบบคนกลาลายเยอะที่แบบโซลารไปตั้งประเทศเนาะอาจาน้องบอกตั้งประเทศโซลานี่เป็นตัวตั้งประเทศเนาะตั้งศาสตร์นาะงเขาว่าเน้องศาสตรตั้งประเทศหลายเลยเถอะเลยแม่นอันนี้คนลาวพี่น้องศาสนาลาวเออประเทศลาวเนาะศาสนาลาวประเทศลาวนี่จะเป็นคนลาจใส่ซิมไม้เนาะ พี่น้องวัฒนธรรมลาวนั <t <t ่นเองพี่น um> ้องเอานี่้โตัวนี้เวลัจะไปเขาเบื้องวัดพี่น้องกะไว้สักละบุษาก็แม่น้องวนี้เราจะย่างไปด้านนี้แล้วเนาะย่างอ่อบเบื้องนงน้องตอนนี้กำลังย่างอ่อมเนาะคอยข้ามยำแรงเนาะอารมณ์บรรยากาศลุงพี่น้องจะได้เนี่ยเบิ่งอ่าพี่น้องนี่จอมพี่น้องจอมหัดหลวงเนาะคข้ามแพี่น้องหลวง งามอ่ะเนาะพิบเหมือนกันนะเราเข้าครับครับหรอกแซ่บแซ่บแซ่บลายแซ่บแซ่บงง <c oughs> ต่างสารงงเลย <c oughs>